ถ้าไม่สุขและไม่ทุกข์เรียกว่าอุเบกขา เพราะนั้นสีที่พูดถึงถ้าเป็นสีแดงเป็นโสมนัส สีน้ำเงินเป็นอุเบกขาสีดำโปร่งเป็นโทมนัส ถ้าตรงนี้ใส่สีเข้าไปใช่ไหมคะ นะ จักขุโสตฆานะชิวหากายะ ดวงบนนี้ใส่สีดำจำได้ไหมคะดำทึบ ข้างล่างแดงทึบใช่ไหมคะอันเนี้ยทุกกายอันเนี้ยสุขกาย แล้วที่เหลือก็เป็นแดงน้ำเงินหมดเลยเพราะฉะนั้นในจิตทั้งหมด ไม่มีเวทนาเกิดด้วยไม่มี เนี่ยค่ะ ผัสสะเวทนาดวงนี้เลยเวทนา ไม่มีเวทนาเกิดด้วยไม่มีทุกครั้งที่ เราคิดว่าโดยเรานะฮะเราคิดถึงใครหรือว่าเราคิดถึงสถานที่ใด ทุกครั้งเวทนาจะต้องเกิดด้วยทุกครั้งเลยนะฮะ ถ้า คิดไปแล้ว ในความคิดนั้นจิตน้อมไป และเป็นความสุขใจ ถ้าเป็นความสุขใจเกิดขึ้นโสมนัสเกิดถูกไหมฮะ แสดงว่าการคิดครั้งนี้เวทนาเป็นโสมนัส นะ การคิดครั้งนี้อาจจะเป็นความเฉยก็ได้ถูกไหมฮะก็คือไม่สุขไม่ทุกข์ผสมแต่ว่าความที่ ไม่สุขไม่ทุกข์นั้นที่เป็นอุเบกขานั้น มันมีได้หลายจุดไง เป็นโมหะก็ได้เป็นโลภะก็ได้ เป็นความสงสัยก็ได้เป็นความฟุ้งซ่านก็ได้เป็นบุญเกิดก็ได้ เพราะฉะนั้นโมหะ ที่เนี่ยค่ะ ถ้าว่าโดยโมหะสองดวงเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเฉยก็ได้ แล้วโลภะสี่ดวงข้างบนเนี่ยก็มีโมหะอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ก็เฉยได้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยสัพเจ็ดสัพพจิตตสาธารณะเจตสิกเจ็ดมีเวทนาได้ทั้งหมดอยู่อยู่ได้จิตทุกดวงเลย นะคะ วิตกวิจารอธิโมกข์วิริยะปิติฉันทะนี่เรียกว่าปกิณกะเจตสิกหกเนี่ยว่าโดยวิตกดวงเดียว วิตกเจตสิกดวงเดียวเองนะฮะไปอยู่ในอกุศลสิบสองดวงได้เลย แสดงว่าทุกครั้ง ที่โลภอยากได้ จิตยกขึ้นสู่ สิ่งที่อยากได้ เนาะจิตยกขึ้นสู่สิ่งที่อยากได้ แล้วถ้าเกิดว่า ในส่วนของอเหตุกะตรงนี้มานะเขาจะมีการพิจารณา ถ้าบุญเกิดแล้วฮะ ในขณะที่ มีความศรัทธาเกิดขึ้น บุญเกิดแล้วนะคะบุญเกิดแล้วมหากุศลเกิดแล้ว ศรัทธามีความศรัทธาเชื่อนะเชื่อในสิ่งที่กำลังทำอยู่ วิตกเจตสิกเข้าได้เหมือนกันก็ยกจิตขึ้นสู่ความเชื่อนั้น คือความเชื่อจะเกิดขึ้นความเชื่อเป็นนามธรรมถูกไหมฮะ ความเชื่อเป็นนามเจตสิกนะ เป็นเจตสิกเป็นนามธรรม แต่สิ่งที่จะต้องทำให้เชื่อ มันต้องมีอีกใช่ไหมคะ ถูกไหมมันจะต้องมีสิ่งที่ต้องทำให้เชื่อไม่งั้นความเชื่อจะเกิดขึ้นไม่ได้ ต้องมีเหตุปัจจัยให้ความเชื่อเกิดอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเมื่อความเชื่อเกิดความเชื่อเหล่านั้นเนี่ยทำให้วิตกยกจิตขึ้นสู่ความเชื่ออีกทีหนึ่ง สมมติว่า ในส่วนที่เรากำลัง ศึกษาเล่าเรียนนี้นะเรามองเห็น เรามองเห็นตัวสภาพสภาพของไอ้แผงเนี่ยค่ะเรายังไม่เข้าถึงสภาวะล่ะตรงเนี้ยนะ ทีนี้เราก็เชื่ออยู่ว่าการเรียนรู้อย่างเนี้ยมันเป็นเหตุปัจจัยต่อไปเมื่อเราเชื่อนะเราก็มุ่งที่จะเรียนการมุ่งนี่แหละก็คือวิตกเจตสิกเกิดขึ้นมาแล้ว นะคะวิตกเกิดขึ้นมาแล้วนะ ต่อสู้หน่อยนะคะ ต่อสู้หน่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเปลี่ยนเรื่องใหม่ให้แล้วค่ะตอนนี้นี่เดี๋ยว ดูนี่ก่อนแป๊บนึงนะ เนาะ มีใคร มีใครจำตรงนี้ไม่ได้มั้งคะต่อสู้กับอะไรคะตอนนี้ พอแม่ชีบอกว่าต่อสู้หน่อยนะคะตื่นเลยใช่ไหมคะ อาการตื่นนั้นคือวิตกเจตสิกทำงานหรือยังคะ
ทำแล้ว
ยกขึ้นสู่อะไรคะ
ง่วง
ยกขึ้นสู่อะไรคะ
ไม่พ้นไม่ง่วง
ยกขึ้นสู่เสียงเสียงที่ได้ยิน เสียงที่ได้ยินแล้วก็จำได้ว่าเป็นเสียงของใครด้วยนะ <laughs> สัญญาจำนะฮะสัญญาจำได้ว่าเป็นเสียงของใครมันก็เลยรีบรีบตื่นเลย <laughs> ถีนมิทะอยู่ไหนคะ
อยู่ในเจตสิก
ถีนมิทะถ้าไม่มีเหตุให้เกิดไม่เกิดใช่ไหมคะ
ใช่
ปรากฏว่าตะกี้ง่วงนอนมีเหตุอะไรให้เกิดคะ
เสียง
เสียงเหรอคะ
มีส่วนค่ะ
คุณครูคุณครูกบบอกว่าเสียงใช่ไหมคะ
มีส่วนค่ะ
ตะกี้เสียงทำให้คุณครูง่วงนอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณครูนวพรคะตะกี้อะไรทำให้คุณครูรู้สึกเคลิ้มเคลิมฮะ <laughs> มันจะไปแล้วนะตะกี้เกือบไปแล้วนะถ้าเก้าอี้ไม่มีพิงนี่รับรองไม่รู้ไปทางไหนนะ
หมายถึงว่าบางทีมัน
เสียง
มันไม่ทำมันมันตามไม่ทันอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะมานั่งงงอยู่ว่าเอ๊ะ ไปทางไหนดี พอไปทางไหนดีก็เนี่ย
ก็เลยก็เลยไม่ต้องไปใช่ไหมคะ <laughs> คุณลุงบอก
ก็เลยนิ่ง
<laughs> ว่าตามไม่ทัน
ก็เลยพอตามไม่ทันก็นิ่งนะ
<laughs> ตามไม่ทันก็เลยนิ่ง
พอนิ่งนะ
คือต้องถามคุณลุงก่อนว่าคุณลุงตามไม่ทันในจุดไหน
ไปสักหน่อยอะไร
มันเป็นเพราะว่าคุณลุงสงสัยใช่ไหมที่ตามไม่ทันอย่างนี้นะหรือว่าเพราะว่าคุณลุงฟังไม่ทันหรือว่าไม่ทันไม่ทันในในจุดไหน อ่า
คิดตามไม่ทัน
ใช่
ตามไม่ทัน
มันมันจุดไหนคือถ้าเราเราคิดเราคิดว่าอ่าที่ไม่ทันนั้นน่ะเราคิดถึงอะไร
คำว่าวิตกเนี่ยมันทำให้เกิดคำว่าวิตกะเนี่ยนะฮะ
วิตกค่ะ
วิตกเนี่ยวิตกเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ยก
ยก
จิตกับเจตสิกขึ้นสู่อารมณ์นะฮะ
ค่ะยกจิตเจตสิกขึ้นสู่อารมณ์
คิดอารมณ์ ยกจิตแล้วเนี่ยวิตกที่เราคุ้นกันเนี่ยวิตกก็เลยมันก็กลายเป็นเอ๊ะมันสงสัยอะไรหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นนะ
อ๋อ คำว่าวิตกทาง
มันก็เลยกลายว่ามันเหมือนมันเหมือนว่าคำคำพูดทำให้เรานึกถึงวิตก แต่ถ้าวิตกในธรรมเนี่ยมันก็เป็น ธรรมชาติที่ยกจิตกับเจตสิกขึ้นสู่อารมณ์
สู่ในอารมณ์ตรงนี้คุณคุณลุงต้องต้องนึกกันว่าอารมณ์ที่มันกำลังนึกมันคิดขึ้นเนี่ยมันมันกำลังวิตกเนี่ย อารมณ์ตอนเนี้ยที่เป็นธรรมะเนี่ย มันอยู่จุดไหน ถ้าถ้าคุณลุงกำลังมองในหนังสือ คุณลุงมองประโยคไหนอยู่ ถ้าคุณลุงมองประโยคนั้นแสดงว่าจิตมันยกขึ้นสู่ประโยคนั้นแล้วประโยคนั้นแหละคืออารมณ์ค่ะ หนังสือประโยคนั้นนะ อ่ะทุกท่านดูนะคะ ดวงนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ปัญญา
ฮะ ดังๆค่ะดวงเนี้ยจิตเจตสิกดวงนี้ชื่อว่า
ปัญญา
ปัญญาเจตสิกใช่ไหมคะหรือว่าปัญญินทรีย์ใช่ไหมคะ ทำไมถึงอ่านอ่านถูกล่ะคะ
มองเห็น
<laughs> ทำไมถึงอ่านถูกเพราะมองเห็นใช่ไหมคะ ในขณะที่มองเห็นนี้ถามว่าง่วงไหมคะตอนนั้น
ง่วง ไม่ง่วง
ไม่ง่วงใช่ไหม
ไม่ง่วง
แสดงว่าวิตกเป็นปฏิปักษ์กับถีนมิทธะใช่ไหมคะ ในขณะชี้แค่นี้เองอะ ความง่วงหายไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แสดงว่าความง่วงไม่มาแล้วนะ
อืม
จิตยกสู่อารมณ์ก็คือตรงนี้แล้วนะคะตรงนี้เรียกว่าอารมณ์นะคะ ตรงที่ชี้ให้เนี่ยค่ะเรียกว่าอารมณ์
อืม